กลับมารับฟังข่าวช่วงที่2ครับ ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์อุทกภัยรุนแรงในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาขณะนี้ทุกหน่วยงานเร่งให้การช่วยเหลือโดยเฉพาะหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาดูแลสถานการณ์เฉพาะกิจเช่นศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยหรือสปกช.เช้าวันนี้รับฟังภาพรวมสถานการณ์และการดำเนินการช่วยเหลือประชาชนจากพลโทวันชนะสวัสดีโฆษกศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยสัมภาษณ์โดยปริญญวิทย์เปี่ยมสมบูรณ์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังแล้วก็สวัสดีท่านโฆษกของศูนย์สปกชครับผม
สวัสดีครับ
ครับท่านโฆษกครับตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับที่ศูนย์สปชกส่วนหน้าของเราดูแลนี่ภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับผม
ในภาพรวมเนี่ยก็มีสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับดีขึ้นในที่นี้ก็คือการช่วยเหลือเนี่ยเป็นระบบมากขึ้นและก็สามารถที่จะลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
นะครับแล้วก็ตรงจุดลดการซ้ำซ้อนปัจจุบันเนี่ยก็คือในภาพรวมดีขึ้นครับ
ครับผมการอพยพประชาชนออกจากจุดที่เข้าถึงยากจุดเสี่ยงตอนนี้ครับมันยังทำได้ยากอยู่ไหมครับหรือว่าดีขึ้นแล้วจากการที่ทุกภาคส่วนร่วมลงไปช่วยครับผม
ยังทำได้ยากอยู่แต่ว่าในส่วนที่ความที่ว่าดีขึ้นเนี่ยก็คือแม้จะเข้าไปยากแต่มียุทโธปกรณ์ที่บูรณาการแล้วมีจำนวนเพิ่มขึ้นสืบเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งส่วนราชการนะครับหรือภาคส่วนราชการภาคส่วนเอกชนอื่นๆมูลนิธิที่มาเนี่ยยังไม่มีการรวมการบูรณาการดังนั้นการลงไปช่วยก็เลยยังมีทิศทางที่ซ้ำซ้อน
ครับ อืม ครับผม
นะครับเมื่อเราลดความซ้ำซ้อนได้เราก็เพิ่มประสิทธิภาพได้
ครับแล้วการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆขณะเนี้ยมีความราบรื่นดีไหมครับทั้งแบบส่วนที่เป็นของทหารเองแล้วก็ส่วนที่เป็นของพลเรือนครับผม
ครับไม่มีปัญหาครับการจัดส่วนงานส่วนหน้าเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งที่เรียกว่าส่วนงานประสาน
ครับ
ส่วนงานประสานจะทำหน้าที่ประสานกับชุดจิตอาสาต่างๆชุดมูลนิธิภาคเอกชนที่ลงมาในพื้นที่แล้วเราก็บูรณาการรวมการกันนะปัจจุบันดีขึ้นนะครับปัจจุบันดีขึ้น
ครับ ครับ ความช่วยเหลือจากภาคประชาชนนะครับเห็นว่ามีมูลนิธิมีอินฟลูเอนเซอร์หลายคนเลยที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือเนี่ยครับมันช่วยให้หน่วยงานราชการทำงานง่ายขึ้นยังไงบ้างครับผม
ครับก็ในส่วนนี้เนี่ยทำให้ส่วนราชการสามารถบริหารจัดการแล้วเข้าไปช่วยได้ทั่วถึง มากขึ้นนะครับเพราะว่าลำพังส่วนราชการเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยมีไม่เพียงพอ
ครับ
วันนี้เราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือจากภาคเอกชน มูลนิธิมาช่วยนะครับเขาก็ไม่ได้มาช่วยเฉพาะอุปกรณ์อย่างเดียวนะครับเขาเอาคนมาช่วยด้วย
อืม
รวมถึง อาหารปรุงสุกที่แพ็คนำไปแจกอันนี้ก็มันสามารถทำได้จำนวนมากขึ้นมันก็เลยมีความทั่วถึงครับ
ครับท่านโฆษกครับมีประเด็นหนึ่งที่ถูกพูดถึงกันมากเลยคือเมื่อเข้าไปถึงไปช่วยประชาชนแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะไม่ยอมออกจากพื้นที่อาจจะมีความเป็นห่วงบ้านอันนี้เราได้รับรายงานเรื่องนี้ยังไงบ้างครับและอยากจะฝากบอกอะไรถึงคนที่ยังไม่ยอมออกจากบ้านตอนนี้เมื่อเข้าไปช่วยบ้างครับ
ครับก็ในส่วนนี้เนี่ยเราก็ใจเขาใจเราเข้าใจเลยว่ายังเป็นห่วงทรัพย์สินของมีค่าที่บ้านอยู่
ครับ
นะครับในความเป็นจริงแบบที่เรามีความประสงค์ที่ดีที่สุดก็ทุกคนออกจากพื้นที่มาอยู่ในศูนย์พักพิง
ครับ อืม
อันนี้คือดีที่สุดนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยการปฏิบัติแบบนั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำได้ 100% เราก็ต้องมาดูต่อครับว่าเมื่อไม่ได้
ครับ
100% เราจะยังไงดีเพราะฉะนั้นการคงอยู่ของพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามบ้านเนี่ย
อืม
เราก็ต้องขอให้คนที่มีความแข็งแรงนะครับสามารถที่จะดำรงชีพอยู่ได้ช่วยเหลือตัวเองได้และเราก็จะนำอาหารไปส่งให้ก็สามารถทำเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรครับเราก็สามารถจะบริหารจัดการตรงส่วนนี้ให้ลงตัวที่สุด
ครับผม
นะครับ
ครับก็ยืนยันว่าดูแลถึงแม้ว่า คุณยังไม่อยากออกแต่ว่าออกมาอยู่ในที่ปลอดภัยยังไงก็ดูแลง่ายกว่า
ใช่ครับใช่ครับก็ยืนยันที่จะดูแล กันต่อครับ
ครับ ตอนนี้ครับมีข่าวปลอมหรือข้อมูลที่อาจจะ บิดเบือนไปจากข้อเท็จจริงเนี่ยกระจายในโลกออนไลน์เยอะมากเลยโดยเฉพาะเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับจำนวนผู้เสียชีวิตนะครับอันนี้เท็จจริงเป็นยังไงครับท่านโฆษกครับ
ครับ มาปัจจุบันก็ต้องแจ้ง ผ่านทาง รายการนะครับว่ามีการแชร์ข่าวปลอม มากขึ้น
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นในสภาวะวิกฤตในหลากหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมาครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน ข่าวปลอมเหล่านี้เนี่ยมีผลเสียกับการสร้างความหวาดกลัว
ครับ
นะครับแล้วก็สร้างถึงความขาดความเชื่อมั่นเพื่อทำให้เกิดความเชื่อมั่นต่อ
อืม
เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ ดังนั้นก็เลยอยากที่จะให้ภาคประชาชน
ครับ
ได้ใช้การ พินิจพิเคราะห์กับข่าวที่ผ่านเข้ามาก่อนที่ท่านจะแชร์ข่าวเหล่านี้ ออกไป
ครับท่านโฆษกครับอีกประเด็นหนึ่งครับตอนนี้ที่มีกระแสข่าวรายงานกันว่ามี จิตอาสาที่ไปช่วยเหลือแล้วถูก ยิงไล่หลังกรณีนี้ครับอยากจะฝากถึงคนในพื้นที่ที่อาจจะรอการช่วยเหลืออาจจะมีความร้อนใจหรือมีความแบบกระวนกระวายใจจนเผลอกระทำอะไรแบบนี้ไปยังไงบ้างครับ
ครับก็ผมเชื่อว่าในส่วนนี้เนี่ย เราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะไม่ไปช่วยหรอก
อืม
อันนี้เรายิ่งจะต้องเข้าไปดูแลว่าเขาเกิดความคับข้องใจตรงนั้นเพราะอะไร
ครับ
นะครับ แล้วเราก็ไปประสานแล้วก็เอาข้อมูลต่างๆเนี่ยไปให้
ครับ
นะครับก็พร้อมที่จะให้หน่วยงานเนี่ยเข้าไป พูดคุยและส่งความช่วยเหลือครับไม่มีปัญหา
อืม
ทีนี้ในส่วนของการเข้าไปจะปลอดภัยหรือไม่เนี่ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นส่วนราชการเป็นกองทัพเข้าไปนะอาจจะปลอดภัยกว่าเพราะว่าบางทีถ้าเป็นภาคเอกชนเข้าไปเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวเขาก็จะไป
อืม ครับ ครับ
ไม่พอใจกันอีก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นยืนยันครับว่า แม้จะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว เราก็จะพยายามเข้าไปทำความเข้าใจและช่วยเหลือเกื้อกูลกัน วันนี้เราต้องร่วมแรงร่วมใจกันครับ
ครับผมทิ้งท้ายครับท่านโฆษกครับอยากจะฝากอะไรถึงประชาชนหรือผู้ที่ติดตามรับฟังรายการอยู่ขณะนี้เกี่ยวกับสถานการณ์ในตอนนี้บ้างครับ
ครับในสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยก็ดีขึ้นกว่าในช่วงวิกฤตในช่วง3วันแรกนะครับแล้วเราก็ยืนยันนะครับว่าเราจะเข้าไปช่วยเหลือให้ทันแล้วก็ทั่วถึง
ครับผม
มากที่สุดอย่างเต็มขีดความสามารถนะครับแล้วก็ตลอด 24 ชั่วโมงประชาชนคนใดที่ท่านใดที่ได้พบเบาะแสไม่ว่าจะเป็นข่าวปลอมนะหรือพบเบาะแสการแจ้งกับความช่วยเหลือเนี่ยก็อยากที่จะให้ช่วยกันนะครับแจ้งเข้าไปที่ศูนย์รับเรื่องนะของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือของรัฐบาล
ครับ
นะครับเพื่อให้การช่วยเหลือเหล่านั้นเนี่ยกลับเข้าไปสู่คนในพื้นที่ได้เร็วที่สุด
ครับผม
วันนี้เราต้องช่วยกันนะครับแล้วก็ไม่แชร์ข่าวปลอมนะครับไม่สร้างนะครับความทะเลาะเบาะแว้งกัน
อืม ครับ
ในพื้นที่ นะครับ
ครับในเวลาแบบนี้ความรักและความสามัคคีกันของคนไทยนี่เป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะทำให้เราก้าวข้ามไปได้นะครับวันนี้ครับ
ใช่ครับวันนี้เราเห็นอย่างหนึ่งเป็นความจริงที่พิสูจน์แล้วด้วยว่าน้ำใจของคนไทยเนี่ยมากกว่าน้ำที่ท่วมในประเทศไทยณปัจจุบัน
ครับครับเชิญครับ อืม ครับผมวันนี้ครับก็สถานการณ์ที่รับทราบมาหลายคนก็คงจะเอาใจช่วยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ที่ประสบเหตุรวมถึงเจ้าหน้าที่อยู่ในขณะนี้นะครับและก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านพลโทวันชนะสวัสดีท่านโฆษกศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยหรือที่เรียกย่อๆว่าสปกชนั่นเองนะครับก็ถ้ามีอัปเดตมีอะไรนะครับเดี๋ยวต้องขอรบกวนท่านโฆษกมาเล่าให้เราฟังถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในโอกาสหน้าครับผม
ครับยินดีครับ
ครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับท่านโฆษกครับ
ครับครับสวัสดีครับ